กันถ้ามองเรื่องของจุดอ่อนจุดแข็งของบ้านเราเนี่ยอะไรน่าจะเป็นแนวทางฟื้นฟูให้เร็วที่สุดครับอาจารย์
ค่ะ
คือจุดอ่อนของ SME เนี่ยนะจุดแข็ง SME เนี่ยเป็น SME เนี่ยจะเคลื่อนตัวเร็ว
ครับ
นะฮะจะไม่อุ้ยอ้ายเหมือนบริษัทใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
SME เนี่ยสามารถที่จะ move ได้ทันทีแต่ว่าจะต้องตาถึงหมายถึงว่าคุณต้องเข้ามาในธุรกิจที่ถูกอ่ะ
ครับ ถ้าเกิดมันเปลี่ยนไม่ทันอาจารย์
และก็อยู่ถูกที่ถูกเวลา
ถ้าเปลี่ยนธุรกิจตัวเองไม่ทันอย่างที่อาจารย์บอก
ฮะ ก็เจ๊งดิโกดักเปลี่ยนไม่ทันยังเจ๊งเลยนะฮะ BB เนี่ยล้มละลายแล้วบริษัทขนาดใหญ่อ่ะใช่ไหม
โอ้ ไม่มีทางอื่นแล้วฮะ
BB บริษัทใหญ่อ่ะล้มละลายนะฮะ
ครับ
ค่ะ
โกดักล้มละลายนะครับ
ครับ
กล้องโพลารอยด์เนี่ยล้มละลายนะครับคุณอย่าว่าแต่บริษัทเล็กบริษัทใหญ่เปลี่ยนไม่ทันก็เจ๊งครับ
อืม โอ้โห
General Motors รู้จักใช่ไหม
อืม
ฮะ
ค่ะ
GM นะฮะเจ๊งฮะนี่เพิ่งจะฟื้นตัวกลับมา
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าคนที่เป็น
อืม
SME หรือบริษัทใหญ่ก็ตามเนี่ยนะฮะจะต้องมีสำนึกแห่งความเร่งรีบ
ครับ
ว่าตัวเองไม่สามารถจะทำแบบนั้นต่อไปได้แม้กระทั่งระดับประเทศเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ประเทศเราเนี่ยถ้าไม่ move ให้ทันกับโลกเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศเราอย่างนี้โลกไปแบบนี้มีช่องว่างคนอื่นก็เข้ามาเสียบ
ครับ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม AEC จะเข้ามาปีหน้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เออ
ถ้าคนไทยบริษัทไทยไม่เตรียมตัวให้พร้อมรับ AEC
ครับ
ค่ะ
นะฮะ ก็จะเสร็จเลย
ครับผม
วันนั้นมีผู้บริหารญี่ปุ่นท่านหนึ่งก่อนจะกลับประเทศญี่ปุ่นพูดถึงจุดอ่อนของคนไทยไว้10
ค่ะ
ข้อ
ค่ะ
โอ้มีอะไรบ้างฮะอาจารย์
ผมโพสต์เอาไว้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็บอกว่าคนไทยเนี่ยนะฮะ เป็นคนแบบ 70% ของคนไทยที่ทำงาน
ครับ
ค่ะ
นะฮะไม่มองไปข้างหน้าไม่มองอนาคตนะฮะ
อืม
คืออยู่ไปวันๆหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะฮะหรือว่าเวลาอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะอันนี้ญี่ปุ่นพูดนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าการคนไทยเลี้ยงลูกไม่เป็น เวลาเลี้ยงลูกก็ไม่สอนให้ลูกอดทน
ครับ
นะฮะแล้วก็ทำให้ลูกเนี่ยนะฮะไม่ทนความยากลำบากแล้วก็จะมีปัญหาโรคป่วยเป็นพวกขี้
ค่ะ
คือ
ครับ
ป่วยบ่อย
ขี้ป่วยทางจิตใจอ่ะ ไม่ใช่ป่วย
อ๋อ
อ๋อ
ทางจิตใจบ่อย
จิตอ่า
คือพูดง่ายๆเด็กใหม่มาทำงานอย่างเงี้ยลำบากหน่อยนะฮะได้เงินเดือนน้อยหน่อยหัวหน้าด่าหน่อยออกเลยฮะ
ก็ไม่ทน
ครับ
แล้วตอนนี้ธนาคารเนี่ยตอนนี้คุณรู้ไหมเมื่อก่อนธนาคารสมัยผมเนี่ยใครเข้าทำงานธนาคารนั่งเคาน์เตอร์เนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
อยู่กันไปชั่วชีวิตเลยนะ
ฮะ
ถือว่าโชคดีบางคนต้องเอาเงินมาฝากอ่ะเพื่อจะได้ทำงาน
ครับ
อืม
ธนาคารเดี๋ยวนี้เฉลี่ยธนาคารอยู่กี่เดือนคุณรู้ไหม
ค่ะ
เท่าไหร่ฮะอาจารย์
ดาว
3 เดือน
6 เดือนเต็มที่
4 เดือน
4 เดือน
4 เดือนเท่านั้นเพราะเด็กมันไม่ยอมขายนะฮะ
อืม แสดงว่าความอดทนของคนสมัยก่อนกับปัจจุบันนี้มีผลเหมือนกันในการขับเคลื่อนธุรกิจ
แล้วเขาบอกญี่ปุ่นบอกว่าคนไทยมีสำนึกในหน้าที่ต่
โอ้โหขนาดเลยอา
โอ้โห
ำนะฮะแล้วก็บอกว่าแล้วญี่ปุ่นคนนั้นบอกว่าสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมขี้อิจฉา
จารย์ ไม่ทุกคนนะฮะ
เป็นสังคมที่ไม่เป็นสุภาพบุรุษนะท่านผู้ชมก็เข้าไปอ่านใน
อืม ครับ
Twitter ผมได้ผมโพสต์ไปแล้ว
ครับครับ
ค่ะ
MKTMAG นะฮะ
อาจารย์มองไงฮะกับสิ่งที่เขาพูดถึงแบบนี้
ก็จริงๆพูดตรงๆก็จริงนะ
อืม
คือเป็นประเทศผู้บริหารประเทศที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยมองประเทศที่เราเป็นดาวบริวารเขานะ
ครับ
ในทางเศรษฐกิจเนี่ยเรา
ค่ะ
ครับ
เป็นดาวบริวาร
ค่ะ
ประเทศญี่ปุ่นนะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยรักประเทศไทยมากที่สุดเลยคุณรู้ไหม
อืม ครับ
ในบรรดาที่ลงประเทศอื่นๆเนี่ยประเทศญี่ปุ่นลงประเทศไทยมากที่สุด
ค่ะ
อีกมุมหนึ่งต้องขอบคุณเขานะฮะ
เพราะว่าเป็นพันธมิตร
ฮะ
ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วประเทศอื่นนี่ปิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ญี่ปุ่นหมดมีประเทศเราเนี่ยรับญี่ปุ่น
อืม
ถึงก็มีโกโบริอังสุมารินเนี่ยใช่ไหมประเทศอื่นเนี่ยเขาต้านหมดเลยนะจีนเอ่ยเกาหลีเอ่ยพม่าเอ่ยอะไรทำนองนี้นะครับ
ครับผม ครับผมอ่ะก็นี่คือสิ่งที่เป็นเงาสะท้อนจากประเทศที่เป็นคู่การค้าของเราเลยครับอะไรที่พอปรับปรุงได้ก็ลองดูนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายกับอาจารย์กันต่อนะครับ